สวัสดีครับมาพบกับรายการคนบ้าบอลเลยนะครับวันนี้ก็อยู่ในช่วงไฮไลท์ฟุตบอลนะครับวันนี้ก็เป็นคู่ระหว่างเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับเปิดบ้านพบ Rapid Vienna นะครับขุนค้อนก็เอาชนะไปได้2-0นะครับมาดูว่าเกมนี้มีเหตุการณ์สำคัญอะไรกันบ้างนะครับนาทีที่ 29 นะครับขุนค้อนทะยานออกนำ1-0จากบอลทางขวาอันเดยาโมเลนโกนะครับตักบอลมาให้หน้าเขตโทษนะครับทางซ้ายให้มิคาอิลอันโตนิโอนะครับหลุดกับดักล้ำหน้าพักอกนะครับก่อนตบถวายพานให้กับดีแคลน ไรซ์สอดมาชาร์จเข้าไปแบบไม่เหลือนะครับส่งผลให้เวสต์แฮมยูไนเต็ดขึ้นนำ1-0จากนาทีที่ 29 นะครับจบครึ่งแรกนะครับเวสต์แฮมยูไนเต็ดขึ้นนำ Rapid Vienna ไป1-0นะครับช่วงทดเวลาบาดเจ็บนะครับเวสต์แฮมมาได้ประตูที่2นะครับปิดกล่องจนได้คราวนี้เป็น จารอดโบเว่นนะครับกระชากแหวกขึ้นมาก่อนที่จะแทงเข้ามาในเขตโทษฝั่งซ้ายให้กับซาอิดเบนรามานะครับโยกเข้าขวาปั่นบอลกระดอนพื้นผ่านมือของพอลกัตเลอร์ตุ้งตะข่ายนะครับจบเกมเวสต์แฮมยูไนเต็ดเอาชนะ Rapid Vienna ไป2-0นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับพวกเราและทีมงานและคุณจะได้ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวในโลกของฟุตบอลนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ